สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อ ฮอนด้า City นะครับเป็นล้อตัวท็อป อาร์ เอส นะครับตัวนี้เป็นล้อประมาณปี สิบเจ็ด นะครับอยู่ในตระกูล SV นะครับล้อตัวนี้นะครับถ้าเทียบถึงศักดิ์ศรีตัวนี้ตอนนี้ก็คือ อาร์ เอส นะครับในยุคนั้นนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อตัว Minor Change เป็นล้อลายขอบสิบหกนิ้วนะครับก้านแบนหน้าเงา นะครับเป็นสเปคสี่รูหนึ่งร้อยนะครับคุณลูกค้าสามารถใส่รถ Honda สี่รูได้ทุกรุ่นนะครับมาตรฐานเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะ นะครับเป็นล้อขอบสิบหก นะครับกว้างหก นะครับ Offset ตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบสาม นะครับ Offset ห้าสิบสามนะล้อผลิตที่บ้านเรานะครับ Made in Thailand นะนะครับของแท้นะครับสวยงามชัดเจน นะครับอ่าเมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นวันที่ผลิตของล้อตัวนี้อยู่ นะครับล้อตัวนี้ผลิตเมื่อปีสิบแปดนะครับเดือนตุลานะครับก็ยังใหม่ๆเลยนะครับสนใจทักมาได้นะนะครับล้อตัวนี้ในปัจจุบันหาสวยๆไม่มีแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าล้อผ่านมาหลายปีแล้ว นะครับอ่าตอนนี้เหลือไม่มากนะครับสนใจทักมาได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับในคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ